ลูกบอลอยู่ที่แก้วไหนคะ
เอาเฉลยก่อนดิ เปิดให้ดูก่อนว่ามันอยู่แก้วไหนตอนเนี้ย เปิดให้ดูก่อนว่ามันอยู่แก้วไหน
ไม่ไม่มีการเปิดให้ดู
อ้าว ให้พ่อทาย ทายได้ยัง เริ่มยัง แก้วนี้ อ่ะ เปิดให้ดูหน่อย โอเค พ่อทายถูก อ้าว ทีนี้ ตาที่สอง อ่าเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อ้าว เริ่ม อ่ะ ถ่ายแล้วนะ
ยังไม่ให้ทาย
เอายัง โอ้ยพอแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ย จำได้หรือเปล่าเนี่ย คนสลับคนหมุนแก้วนี่งงงงเองแล้วมั้ง เปิดยัง แก้วกลาง อ่าเปิด เปิดยังไงพ่อเปิดบอกบอกให้เปิดยังไง อ่ายก มีไหม
เฮ้ย
โอเค ไหนดูดิดูแก้วนี้มีไหมดูแก้วนี้มีไหม เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ยกขึ้นดูใหม่ดิ มีไหม
ไม่มี
เฮ้ย